เรื่อง ไซปอหยี ตอน บ้อเมืองติ้น บทที่ 69 นางเค้งหวยกงจูรีบยกกระบี่ขึ้นรับไว้ได้ แล้วต่างสู้รบกันเป็นสามารถ นางมอเล้งเฮียงยืนม้าอยู่ไกลๆ จะอดโทสะทนนิ่งอยู่ไม่ได้ ก็ขับม้าออกจากกระบวน พาทหารยกเข้าโจมตีทหารหวน ทหารหวนก็ต่อสู้ต้านทานเป็นตะลุมบอล ต่างฟันแทงรับรองป้องปัดกันอย่างทรหด เสียงกลองรบทั้งสองฝ่าย ดังกึกก้องราวกับว่าแผ่นดินจะถล่ม ปลายธงสะบัดปลิวว่อนราวกับตัวแมลง ผงคลีฟุ้งตลบไปทั่วท้องสนามรบ เตียวบูจงไทจือแกล้วกล้าเหมือนสิงโตออกจากป่า นางเค้งหวยกงจูก็ว่องไว ไม่ผิดกับมังกรขึ้นจากท้องทะเล ต่างไม่แพ้ชนะกัน ถึงพวกทหารสองจะมีฝีมือเข้มแข็งกว่าทหารหวน แต่พวกทหารหวนก็ใจกล้าและอดทน จึงผลัดกันรุกผลัดกันรับ ขับเคี่ยวกันอยู่ช้านานยังไม่แพ้ชนะกัน ในเวลาที่รบกันอยู่นั้น ลักก่องั่งกับลิบใบเหลง ลอบคุมทหารออกจากที่ซุ่ม เดินตรงมาตีตัดเอาหลังขบวนทหารหวน และพวกทหารของลักก่องั่งลิบใบเหลงนั้น ล้วนแต่ถือขวานด้ามยาวกับทวนและง้าว ส่งเสียงโห่ร้องดังสนั่นตีฝ่าเข้าไป พบนายทหารหวนต่างก็เอาขวานทวนและง้าวฟันแทง พวกทหารหวนมัวแต่ตั้งหน้าต่อสู้อยู่ทางหนึ่ง ไม่ทันระวังตัวว่า จะมีทหารอีกกองหนึ่งลอบบุกรุกเข้ามาทางด้านหลัง ครั้นได้ยินเสียงโห่ร้อง จะหันกลับมาต้านทานก็ไม่ทัน พวกข้าศึกด้านหน้าก็ติดพันไม่ละลด พากันรุกไล่กระชั้นชิดหนักเข้า เลยถูกเตกระนาบทางข้างหน้าข้างหลัง เหลือกำลังที่จะต้านทาน ก็ระซำระสาย ถูกทหารเมืองสองฆ่าฟันบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมาก ขณะนั้นหนังเค้งหวยกงจูกำลังต่อสู้กับไทจือได้ประมาณ50เพลง รู้สึกเมื่อยล้าอ่อนกำลังลง เห็นว่าจะต้านทานต่อไปอีกไม่ไหว ครั้นจะใช้ของวิเศษทำร้ายหรือก็มีความสงสาร ประกอบด้วยได้ยินพวกทหารของตนทางข้างหลัง ร้องเกรียวกราวด้วยความตกใจ ก็รู้ว่ามีข้าศึกตีโอบเข้ามา จึงผละจากไทจือ แล้วรีบควบม้าหนีกลับเข้าไปในเมืองฮังจิวหู ทหารฮวนเห็นนายหนี ก็พากันแตกตื่นหนีตามไปด้วย ต่างชิงกันออกหน้าเหยียบย่ำกันเอง ล้มลุกคลุกคลานและล้มตายไปอีกเป็นอันมาก ไทจือกับนางม่อเล่งเฮียงก็คุมทหารไล่ติดตามไป พอจวนจะถึงเชิงกำแพงเมือง เกรงว่าข้าศึกจะมีกองหนุนยกออกช่วยบ้าง จึงชักม้าหยุดและพาทหารกลับเข้าค่าย ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงและนายทหารทั้งปวง ก็ต่างนำศีรษะข้าศึกมาเสนอความดีความชอบต่อไทจือ ส่วนเตียวบูจงไทจือทรงเห็นเช่นนั้นก็มีพระทัยยินดี รับสั่งให้กวงตีหู จดบัญชีความดีความชอบไว้โดยทั่วทุกคนแล้ว จึงถอยเกราะออกพักผ่อนตามสบาย ฝ่ายนางเข่งหวยกงจู เมื่อหนีเข้าเมืองได้แล้วนั่งหอบอยู่ครู่หนึ่ง จึงตรวจดูจำนวนไพร่พล ยังเคราะห์ดีที่หนีได้ทันท่วงที จึงเสียทหารแต่เพียงพันเศษ และที่ถูกบาดเจ็บอีกพันเศษ นายทหารก็หายไปอีกคนหนึ่ง เพียงแต่รบกัน 2-3 ครั้ง ยังเสียทียับเยินมาเช่นนี้ พวกทหารฮวนพากันมีความย่อท้อ แต่นางเข่งหวยกงจูกลับเห็นเป็นของไม่สำคัญ พูดแก่ทหารทั้งปวงว่า พวกเจ้าอย่าตกใจไปเลย การที่เราพ่ายแพ้วันนี้ ใช่ว่าเราจะเอาชนะมิได้เมื่อไหร่ เป็นอุบายที่เราแซงจะให้ข้าศึกเห็นว่าเราอ่อนแอต่างหาก เมื่อเขาได้ชัยชนะอีกครั้งหนึ่งแล้วจะได้ประมาท มีความฮึกเหิมขาดความระมัดระวัง และเวลาพรุ่งนี้ออกรบอีก เรารับรองว่าจะเอาชัยชนะให้จงได้ พวกเจ้าจงทำใจกล้าหาญไว้ คอยดูเราจับเขาก็แล้วกัน แต่เวลานี้ฮูม้ายังป่วยอยู่ พวกเจ้าอย่าเพ้อบอกเล่าให้รู้เรื่องเพราะอาจจะทำให้เสียใจ และอาการป่วยจะกำเริบขึ้นอีก พวกทหารรับคำแล้วก็ถอยออกไป ครั้นเวลาค่ำลง นางเคงหวยกงจูรับประทานอาหารเสร็จแล้ว จึงพาสาวใช้4 คน ถือโคมไฟออกไปนอกเมือง เที่ยวตรวจดูชัยภูมิ เห็นทางด้านซ้ายมือมีเนินสูงอยู่แห่งหนึ่ง จึงเอาปูนขาวโรยเป็นวงกลมไว้ มีระยะ59ต่อวง วงไว้จนกระทั่งรอบเนิน แล้วเขียนยันโป๊ยก่ายลงในธง ปักไว้ห่างจากเนินประมาณ10 เสีย เมื่อจัดแจงเสร็จก็กลับเข้าเมือง ครั้นรุ่งขึ้นเพลาเช้าตรู่ นางเคงหวยกงจูจึงหาสาวใช้4 คน ขึ้นไปบนเนินเพื่อรักษาค่ายกล สาวใช้4คนต่างถือยาไปนั่งซุ่มอยู่ทั้ง4ทิศ แล้วนางเข่งหวยกงจูจึงกลับเข้าเมือง จัดทหาร10,000และสั่งว่า ถ้าเห็นทหารสองยกมาก็จงตามเราออกไปรบ แล้วตัวเราจะแกล้งทำเป็นพ่ายแพ้หนีไปแต่ลำพัง พวกเจ้าอย่าได้ตกใจ จงต่อสู้โดยเต็มกำลังฝีมือ ถ้าใครขัดคำสั่ง เราจะตัดศีรษะเสียทันที สั่งแล้วคุมทหาร10,000นั้นยกออกจากเมืองไป พอถึงบริเวณหน้าค่ายข้าศึก ก็ร้องท้าให้เตียวบูจงไทจือ ยกออกมาสู้รบกันอีก ฝ่ายเตียวบูจงไทจือ พอรุ่งเช้าจัดแจงแต่งตัวเสวยอาหารเสร็จแล้ว มีทหารเข้ามาคำนับแจ้งว่า มีนายทหารหญิงของข้าศึก ยกออกมาท้ารบอีก ไทจือจึงตรัสแก่กวงตีหูว่า ลูกสาวเจ้าเมืองฮวนไซเหลียวโกคนนี้ ไม่ค่อยมีกำลังฝีมือเท่าใดนัก และครั้งนี้ยกทหารออกมาท้ารบเพื่อจะแก้แค้นอีก ลำพังข้าพเจ้าคนเดียวก็พอจะกำจัดได้ กวงตีหูทูลว่า เชยสวยอย่าประมาท ด้วยข้าพเจ้าเคยได้ยินข่าวอยู่ว่า นางคนนี้รู้วิชาคาถาอาคมมาก ต้องระมัดระวังพระองค์ให้จงหนัก ไทจือทรงพระสวนแล้วว่า ความชั่วย่อมแพ้ความดี ข้าพเจ้าถือความสุจริต จงรักภักดีต่อพระเจ้าแผ่นดิน ถึงนางจะใช้คาถาอาคมและของวิเศษ ก็คงจะทำอันตรายเราไม่ได้ ตรัสแล้วสวมเกราะขึ้นม้ามังกร เกณฑ์ทหาร5,000ยกออกจากค่ายไป พอดีเห็นนางเข่งหวยกงจูตั้งกระบวนคอยท่าอยู่ เตียวบูจงถือว่า ตนมีกำลังฝีมือเข้มแข็งกว่า จึงมิทันให้ขยายกระบวน รีบควบม้าออกหน้าทหาร ตีฝ่าเข้าไปในกองทัพของข้าศึก นางเข่งหวยกงจูสู้รบต้านทานไว้ แล้วหัวเราะพลางว่า เมื่อวานนี้ข้าพเจ้าเสียทีท่าน วันนี้ก็คิดจะแก้แค้นให้จงได้ โดยใครจะดูว่า ท่านจะเก่งสักเพียงไหน เตียวบูจงไทจือตวาดว่าอีกาลี เมื่อวานเจ้าหนีรอดไปได้ วันนี้จะไม่ยอมปล่อยให้พ้นมือเลยเป็นอันขาด ถ้าแม้เรายังตัดศีรษะเจ้าไม่ได้ ก็จะยังไม่ขอกลับค่ายเลยเป็นอันขาด ตวาดพลางกระตุ้นม้ามังกรเข้าใกล้ แล้วเงื้อกระบี่ขึ้นฟันทันที นางเคงหวยกงจูยกกระบี่ขึ้นรับไว้ได้ ขณะนั้นทหารสองข้างหลัง ยกหนุนเนื่องตามไทจือขึ้นมา ทหารฮวนก็เข้าต่อสู้ รบพุ่งฟันแทงเป็นสามารถ นางเคงหวยกงจูสู้รบอยู่กับไทจือได้5-6เพลง ก็แกล้งชักม้าหนี พลางร้องว่า ถ้าท่านถือว่ามีกำลังฝีมือดีจริง ก็จงไล่ตามข้าพเจ้ามาเถิด ไทจือได้ยินดังนั้นคิดว่า นางเคงหวยกงจู คงใช้อุบายล่อให้ไล่เพื่อจะลอบพุงอาวุธอย่างหนึ่งมา แต่ถือเสียว่า ถ้าคอยระวังอยู่เสมอ จะกลัวอะไรแก่ของชนิดนั้น คิดแล้วจึงตอบว่า เจ้าอย่านึกเลยว่าเราจะไม่กล้าไล่ ว่าแล้วก็ควบม้าเร่งตามไป นางเคงหวยกงจูก็ควบม้าหนีตัดเฉียงไปทางหนึ่งเป็นระยะทางประมาณ2 ลี้ จึงชักม้าหันมายิ้มพลางพูดว่า ท่านอย่าทะนงตัวนัก จงดูเสียก่อนว่าเวลานี้ ตัวของท่านกำลังอยู่ที่ไหน ไทจือได้ฟังก็ทอดพระเนตรเลี้ยวไปดูโดยรอบ เห็นที่แห่งหนึ่งไกลจากที่ยืนม้าอยู่ประมาณ100 ก้าว เขียนวงกลมวงหนึ่ง หว่างกลางมีโรงพิธีอยู่บนเนิน มีหญิงหลายคนถือธงตะขาบ และมีธงดำอีกคันหนึ่งเขียนตัวหนังสือทอง3ตัวอ่านว่า บอหมึงติน แปลว่าค่ายไม่มีประตู ไทจือทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้นแล้วจึงทรงพระสวนด้วยเสียงอันดัง นางเคงหวยกงจูจึงถามว่า ท่านนึกขันอะไรหรือจึงหัวเราะเล่นเช่นนี้ ไทจือตรัสว่า เจ้าเอาปูนขาวเขียนวงกลมไว้ที่พื้นดิน แล้วตั้งชื่อว่าบอเหมิงตินเช่นนี้ทำไมจะไม่น่าหัวเราะเรา นางเคงหวยกงจูจึงว่าจะเป็นวงปูนขาวหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าใครตกเข้ามาในวงแล้วจะออกไปไม่ได้เลยเป็นอันขาด ไทจือตรัสว่า เมื่อเราเข้ามาแล้วทำไมจะออกไปไม่ได้ และเจ้าไม่มีทหารเลยสักคนเดียวจะเรียกว่าเป็นค่ายกลได้อย่างไรกัน วิธีอย่างนี้ได้แต่หลอกเด็กๆซึ่งมีอายุ 2-3 ขวบเท่านั้น ส่วนเราอย่ามาหลอกเสียให้ยากเลย นางเคงหวยกงจูว่า ท่านดูทั่วแล้วหรือว่าไม่มีทหาร จงดูด้านโน้นเสียก่อนเถิดว่ามีอะไรบ้าง พูดแล้วก็ชี้มือไปทางทิศตะวันออก ไทจือมองไปตามมือชี้ ทันใดนั้นก็เห็นมีทหารยกมาทั้งสีด้านใช้ธงทิศละสี เครื่องแต่งกายก็สีเดียวกันกับธง ทั้งหน้าตาทหารเหล่านั้นก็ล้วนแต่สีแปลกๆมีแดงดำเขียวขาวเข้ากับสีธงทุกกอง เป็นที่น่าพิศวงยิ่งนัก ขณะที่ไทจือกำลังตะลึงแลมอง พอดีทหารเหล่านั้นยกมาถึง ก็เข้าล้อมไว้โดยรอบ ไทจือจึงทราบว่าเป็นทหารปีศาจ ก็มิได้นึกสะดุ้งหวาดกลัวแต่ประการใด ส่วนนางเข่งหวยกงจู ขึ้นไปนั่งบนโรงพิธีอ่านมนเผายัน พลางเอากระบี่ชี้ไปทางทิศใต้ ทันใดก็บังเกิดเป็นพายุ พัดเอาเมฆหมอกมามืดครึ้มประดุจฝนจะตก ไทจือเห็นแล้วก็มีความโกรธ จึงขับม้ามังกรไปทางทิศตะวันออก โดยมุ่งพระทัยจะตีฝ่าที่ล้อมออกไปทางนั้น ทันใดก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง ถือทวนขี่ม้าออกมาจากหมู่ทหาร เขาสกัดหน้าไทจือไว้แล้วตวาดว่า เตียวบูจงอย่านึกเลยว่าจะออกไปได้ ไทจือไม่โต้ตอบ กระตุ้นม้าโถมเข้าเอากระบี่ฟัน หญิงสาวนั้นยกทวนขึ้นรับไว้ได้ แล้วสู้รบกันได้5 เพลง หญิงสาวนั้นปัดป้องไม่ทัน ถูกไทจือฟันที่แขนโลหิตไหลเลยชักม้าหนี ไทจือกำลังโกรธ จึงขับม้ามังกร เข้าไล่ฟันทหารปีศาจต่อไปอีก และม้ามังกรก็ช่วยเตะขบกัดพวกทหารปีศาจเหล่านั้น ล้วนแต่เสกด้วยหญ้าและเมล็ดถั่ว พอถูกม้ามังกรซึ่งเป็นม้าเทพยดา ช่วยไทเจอทำร้ายเอาดังนั้น ก็ต้านทานอำนาจไม่ได้ จึงต่างล้มลงกลับกลายเป็นหญ้าและถั่วตามเดิมทั้งสิ้น ไทจือเห็นดังนั้น ยิ่งมีน้ำพระทัยกล้าหาญหนักขึ้น จึงหันไปตวาดนางเค้งหวยกงจูว่าอีนางตัวดี ทหารของเจ้าถูกฆ่าตายหมดแล้ว เจ้าจงลงมาต่อสู้กับเราให้สนุกอีกเถิด นางเค้งหวยกงจูได้ยินดังนั้นก็คิดแต่ในใจว่า เวลานี้ไทจือยังมีสติดีอยู่ เราจะเข้าจับเอาซึ่งหน้าอย่างไม่ได้ จำจะต้องรอให้หลงไหลเสียก่อนจึงค่อยจับ คิดแล้วไม่ได้โต้ตอบประการใด นางอ่านมนต์เรื่อยอยู่แต่ในใจ แล้วหยิบป้ายวิเศษมาเคาะลงที่พื้น3 ที ทันใดเมฆหมอกบนท้องฟ้าก็ลอยลงมาปกคลุมอยู่ตรงศีรษะ เลยมืดเหมือนอยู่ในถ้ำ ไทจือมองไม่เห็นสิ่งอันใด ได้ยินแต่เสียงปีศาจกู่ก้องร้องคราง ก็เกรงว่าจะมีคนลอบมาทำร้าย จึงกวัดแกว่งกระบี่เที่ยวฟาดฟันไปมาอยู่รอบข้าง นางเคงหวยกงจูเห็นแล้วนึกชมเชยอยู่ในใจว่า เตียวบูจงไทเจอคนนี้ มีน้ำใจกล้าหาญ ยากที่จะหาผู้เสมอเหมือน นึกแล้วจึงอ่านมนเป่าไปให้ความมืดค่อยเสื่อมคลาย พอมีแต่แสงสว่างอยู่รางๆคล้ายเวลาพลบค่ำ ไทเจอทอดพระเนตรดูเห็นในเขตปูนขาวนั้น เกิดมีกำแพงล้อมอยู่โดยรอบก็ทรงทราบได้ทันทีว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นประกอบด้วยเวทมนต์คาถา จึงไม่นึกหวาดหวั่นครั่นคร้าม ขับม้าตรงเข้าไปเอากระบี่ฟันกำแพง แต่กำแพงนั้นแข็งเหมือนเหล็ก จะฟันสักเท่าไหร่ก็ไม่เข้า กลับนึกโกรธแค้น และได้ยินเสียงนางเข่งหวยกงจูหัวเราะเยาะอยู่ข้างหลัง ไทจือจึงชักม้าหันกลับ เงือดเงื้อกระบี่ขึ้นฟันไม้ลงตรงศีรษะ นางเข่งหวยกงจูยกกระบี่ขึ้นรับไว้ได้ แล้วเข้าสู้รบด้วยประมาณเพลงเศษ แกล้งชักม้าควบหนีไปทางทิศใต้ ไทจือควบม้าไล่ตามพลางร้องตวาดว่าจะหนีไปข้างไหน พอถึงภูเขาลูกหนึ่ง มีหนทางเลี้ยวลด หญ้าขึ้นรกเป็นพง แล้วนางเคงหวยกงจูก็หายตัวไป ไทจือจึงหยุดม้าเลี้ยวมองดูโดยรอบ พลางดำริว่า เราไล่ตามนางมาเป็นระยะทางหลายลี้ คงจะออกมาพ้นวงปูนขาวแล้วเป็นแน่ แต่ไม่ทราบว่าภูเขานี้ชื่ออะไร เพราะเวลาเราไล่เข้ามามิทันได้สังเกตหนทางไว้ จึงไม่รู้ว่าจะออกทางไหนได้บ้าง ไทจือขับม้าวนเวียนอยู่บนเขานั้นช้านาน จนกระทั่งรู้สึกว่าค่ำมืดลงทุกที จึงเห็นที่เวิ้งเขา มีบ้านหลังคาแฝกอยู่หลังหนึ่ง ครั้นเข้าไปดู เห็นมีโคมไฟจุดอยู่ดวงหนึ่ง แต่หามีคนสักคนหนึ่งไม่ ไทจือทรงรู้สึกอ่อนพระทัยและหิวเป็นกำลัง จึงเลยนั่งพักอยู่ในบ้านหลังนั้น ส่วนม้ามังกรปล่อยให้ยืนอยู่ที่หน้าประตู ต่อสักครู่ได้เห็นปีศาจหลายตน ล้วนแต่หน้าตาดุร้าย เข้ามาแลบลิ้นปลิ้นตาแหกอก ทำท่าหลอกหลอนด้วยประการต่างๆ ไทจือได้เห็น แทนที่จะสะดุ้งหรือหวาดกลัว กลับนึกโกรธเคือง ลุกขึ้นเอากระบี่ไล่ฟันพวกปีศาจเหล่านั้นอยู่วุ่นวาย แต่ปรากฏว่ามิได้ถูกปีศาจตนใด พวกปีศาจเหล่านั้นก็ยิ่งหลอกล้อ ให้ไทจือรุกไล่วนเวียนอยู่ภายในบ้านนั้น ไทจือไล่ฟันจนรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเต็มที พอนึกขึ้นได้ จึงออกมาเรียกม้ามังกรเข้าไปในบ้านนั้น ม้ามังกรส่งเสียงคำรามลั่น พวกปีศาจเหล่านั้นตกใจกลัว เลยพากันหายตัวหนีไป ไทจือรู้สึกอ่อนเพลียและหิวหนักขึ้น ก็เลยบรรทมหลับอยู่ในบ้านนั้น ส่วนม้ามังกร กลับออกมาหาหญ้ากินอยู่ภายนอก ไทจือบรรทมหลับไป จนไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ มารู้สึกตัวตื่นขึ้น ต่อเมื่อเห็นหญิงสาวสี่คนหน้าตาหมดจด แต่งตัวสวยงามเดินตรงเข้ามา และสองคนเข้าประคองร่างไทจือทั้งซ้ายขวาพลางพูดว่า เชยสวยคงจะหิวโหยอ่อนเพลียมากนักกระมัง พอพูดขาดคำอีกสองคนก็จัดแจงรินสุราออกจากบ้านใส่ถ้วย และหยิบกับแกล้มเตรียมถือไว้พลางพูดว่า เชยสวยจงเสพสุราอาหารที่พวกข้าพเจ้าจัดมานี้ก่อนเถิด ไทจือกำลังทรงกระหายหิวอ่อนเพลียมากก็จริงแต่ยังไม่กล้าเสวยจึงตรัสถามว่า พวกเจ้าเป็นใครมาแต่ไหน จงแจ้งให้เราทราบโดยดีก่อน เราจึงจะยอมรับสุราอาหารจากพวกเจ้า หญิงสาวสี่คนต่างตอบว่า พวกข้าพเจ้าเป็นคนรับใช้ของกงจู และกงจูมีความสงสาร จึงให้ข้าพเจ้านำสุราอาหารมา และให้คอยอยู่ปรนนิบัติรับใช้เชยสวยด้วย ไทจือได้ฟังก็ตรัสว่า นายของพวกเจ้ากับเราเป็นศัตรูกัน แล้วคิดอ่านจะเอาสุราอาหารใส่ยาพิษมาให้เรากินกระนั้นหรือ และเวลานี้นายของพวกเจ้า หนีไปหลบหน้าอยู่ที่ไหน จงไปบอกให้มารบกับเราอีกเถิด สาวใช้ทั้งสี่ต่างตอบว่าสุราอาหารที่พวกข้าพเจ้านำมานี้ล้วนแต่เป็นของดีๆ หาได้เอายาพิษหรือของร้ายสิ่งไรเจือปนเลยไม่ และเวลานี้กงจูกำลังอยู่บนโรงพิธี มิปรารถนาจะรบกับเชยสวยนักดอก ถ้าคิดกระนั้นแล้วไหนเลยจะใช้ให้พวกข้าพเจ้ามาเช่นนี้เล่า ไทจือกำลังหิวเต็มทีแต่ยังไม่วางพระทัย จึงตรัสบอกสาวใช้ทั้งสี่ให้ลองชิมสุราอาหารดูก่อน สาวใช้ทั้งสี่ก็กระทำตาม ไทจือทรงเห็นว่าเป็นสุราอาหารที่บริสุทธิ์แน่ จึงรับเอาถ้วยสุราไปดื่มก่อนจนหมดสองถ้วย แล้วสาวใช้คนหนึ่งก็หยิบกับแกล้มป้อนใส่ปาก ไทจือเสพสุราอาหารจนอิ่มรู้สึกว่าค่อยมีกำลังเหมือนเดิมแล้ว จึงตรัสถามอีกว่า โรงพิธีของนายพวกเจ้าอยู่ที่ไหน จึงช่วยพาเราไปสักหน่อยเถิด เพราะเราเที่ยวหาจนอ่อนใจแล้วไม่พบ ทั้งไม่รู้ว่าทางออกบริเวณเขานี้มีอยู่ที่ไหน สาวใช้ทั้งสี่นางยิ้มพลางต่างตอบว่า เวลานี้พวกข้าพเจ้า จะพาเชยสวยไปพบอย่างไม่ได้ดอก โดยกงจูสั่งมาว่า ถ้าเชยสวยยอมตกลงรับคำสักประการหนึ่งแล้ว จึงจะอนุญาตให้พบปะด้วยได้ และทางออกนั้นต่อให้เชยสวยค้นหาอีกสักเท่าไหร่ก็จะไม่พบ ฉะนั้นอย่าเพ้อด่วนคิดอ่านถึงเรื่องนี้ให้เสียเวลาเลย ไทจือได้ฟังก็ตรัสสักว่า นายของพวกเจ้าสั่งมาประการใด สาวใช้สี่คนต่างตอบว่า กงจูหมายจะเอาเชยสวยเป็นที่พึ่งอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ทราบว่าเชยสวยจะยินดีตกลงด้วยหรือไม่ ไทจือแค้นส่งพระสวนพลางรับสั่งว่า นายของพวกเจ้ามีผัวอยู่ทั้งคนแล้วยังคิดจะมาเอาเราเป็นที่พึ่งด้วยเหตุอันใด ช่างไม่รู้สึกละอายใจบ้างเลยหรือ สาวใช้ทั้งสี่ตอบว่า กงจูมีสามีแล้วก็จริงอยู่ แต่ทว่าหาความสุขสบายมิได้เลย จึงใครจะได้เชยสวยไว้เป็นที่พึ่งสืบไป ไทจือตรัสว่าพวกเจ้าจงไปบอกเถิดว่าเราจะกระทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะกลัวเกรงคนทั้งหลายจะติเตียนนินทาเอาเป็นยิ่งนัก สาวใช้ทั้งสี่ได้ฟังก็พูดจาวิงวอนอยู่อีกแต่ไทจือก็ตรัสยืนคำอยู่ไทยเดียวว่า จะยอมตกลงตามถ้อยคำของนางเค้งหวยกงจูสั่งมานั้นไม่ได้เลยเป็นอันขาด สาวใช้ทั้งสี่เห็นเช่นนั้น จึงกระทำตามอุบายของนางเค้งหวยกงจูสั่งมา คือหากนางสำแดงทีท่าวางจริตยั่วยวนชวนใจด้วยประการต่างๆ เพื่อว่าถ้าไทจือลงรักนางคนใดแล้ว ภายหลังนางเค้งหวยกงจูจะได้ลอบเข้ามาเปลี่ยนตัวรวมหลับนอนแทน แต่ไทจือได้เห็นก็กลับเคืองพระทัยตรัสตวาดเอาว่า อีพวกนาดานอย่ามาทำมารยาเล่นจริตแกเรานักเลย เราไม่ปรารถนาจะเอาพวกเจ้าไว้ใช้การสิ่งใดดอก ถ้ายังขืนไม่ออกไปให้พ้นในบัดนี้แล้วเราจะลงโทษเสียให้สาแก่ใจ สาวใช้ทั้งสี่ได้ฟังแทนที่จะโกรธตอบหรือมีความเกรงกลัว กลับต่างยิ่งรุมกันช่วยสัพยอกหยอกเย้าไทจือหนักขึ้น จนกระทั่งไทจืออดพระทัยนิ่งอยู่ไม่ได้ จึงผลุดลุกขึ้นถีบเตะเอาคนละทีสองที สาวใช้ทั้งสี่นางทนความเจ็บปวดไม่ได้ ก็พากันวิ่งหนีออกจากบ้านหลังนั้นหายตัวไปยังโรงพิธี ไทจือจะตามออกมาแต่มองหาไม่เห็นจึงกลับลงนั่งที่เก่า